ค่ะช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ในช่วงของการบริหารจัดการน้ำนะคะและก็อยู่ในช่วงของการคลี่คลายเยียวยานะคะพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยนั่นเองนะคะเช่นเดียวกันที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดก็ได้ลงพื้นที่นะคะไปตรวจสอบครัวเรือนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ของอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ โดยนายชัชวาลเบญจสิริวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบครัวเรือนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอเชียงขวัญซึ่งกาประกอบไปด้วยบ้านหนองกำหมู่ที่เจ็ดตำบลพลับพลาจำนวนสามครัวเรือนบ้านโพกลางหมู่ที่สามตำบลเชียงขวัญสามครัวเรือนรวมทั้งหมดกะหกครัวเรือนโดยมีปลัดอาวุโสอำเภอเชียงขวัญกำนันผู้ใหญ่บ้านและก็ประชาชนร่วมลงพื้นที่นำกันค่ะโดยทางจังหวัดร้อยเอ็ดได้ประกาศพื้นที่ประสบสาธารณภัยเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินอุทกภัยจำนวนสิบห้าอำเภอหกสิบห้าตำบลสี่ร้อยสามสิบห้าหมู่บ้านความเสียหายก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบสี่ ครัวเรือนซึ่งมติก็ได้พิจารณาให้ความช่วยเหลือด้านการเกษตรจากสำนักงานเกษตรจังหวัดก็ขอรับการสนับสนุนงบประมาณด้านพืชไปยังกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จำนวนเจ็ดอำเภอพื้นที่การเกษตรเสียหายจำนวน สี่หมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบจุดเจ็ดแปดสองห้า ไร่นะคะวงเงินซอยเหลือก็อยู่ที่ราวๆห้าสิบเจ็ดล้านบาทและก็ให้ความซอยเหลือด้านประมงจำนวนสามอำเภอวงเงินซอยเหลือก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสามพันเจ็ดร้อย กับอีกห้าสิบสตางค์นั่นเองค่ะและก็ยังมีการตรวจสอบรับฟังการรายงานสถานการณ์น้ำของโครงการส่งน้ำและก็บำรุงรักษาชีกลางอยู่ที่เขื่อนร้อยเอ็ดตำบลพระธาตุอำเภอเชียงขวัญซึ่งจากการรายงานขณะนี้ก็อยู่ในโหมดของการเก็บกักน้ำสำหรับฤดูแล้งที่จะกำลังจะมาฮอดนี้นั่นเองค่ะก็ถือว่าเป็นการลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องของแหล่งน้ำนำนะคะเพราะว่าช่วงหน้าแล้งก็ต้องใส่น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคนำกันค่ะ